PLAYMAKER วันนี้ขอเสนอ ฟุตบอลลีกคัพของอังกฤษเปลี่ยนชื่อมาแล้วกี่ครั้ง สำหรับถ้วยฟุตบอลของลีกอังกฤษ โดยนับเฉพาะถ้วยหลักแล้วจะมีอยู่ สอง รายการด้วยกัน นั่นคือถ้วย เอฟ เอ คัพและถ้วยลีกคัพในส่วนสองถ้วยฟุตบอลดังกล่าว มักจะมีสปอนเซอร์หลักที่คอยเข้ามาสนับสนุน อย่างเช่นถ้วย เอฟ เอ คัพในปัจจุบัน ก็มีเอมิเรตสายการบินประจำชาติของสหรัฐอาหรับเอมิเรตเข้ามาสนับสนุน แต่ถ้วยเก่าแก่ของอังกฤษอย่าง เอฟ เอ คัพก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนชื่อ หรือตัดคำว่า เอฟ เอ คัพออกไปแต่อย่างใด ต่างจากถ้วยลีกคัพที่มักจะเปลี่ยนแปลงชื่อตามสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนหลัก โดยในช่วง ยี่สิบเอ็ด ปีแรกของถ้วยลีกคัพยังไม่ได้มีผู้สนับสนุนหลักของการแข่งขัน และก็ดำเนินการแข่งขันมาจนถึงฤดูกาล หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง จะเริ่มมีการเปลี่ยนชื่อตามสปอนเซอร์ โดยถ้วยฟุตบอลลีกคัพที่แข่งขันกันมาจนถึงปัจจุบัน ได้มีการเปลี่ยนชื่อการแข่งขันตามสปอนเซอร์มาแล้วถึง แปด ครั้งกันเลยทีเดียว ครั้งแรกที่ถ้วยนี้เปลี่ยนชื่อเกิดขึ้นในซีซั่น หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าแปดสอง ในชื่อมิลค์คัพ โดยผู้สนับสนุนดังกล่าว ก็ได้แก่คณะกรรมการการตลาดนมของประเทศอังกฤษ พร้อมปรับเปลี่ยนรูปแบบโทฟี่การแข่งขันอีกด้วย ต่อมาในซีซั่น หนึ่งเก้าแปดหก ถึง หนึ่งเก้าแปดเจ็ด จะเปลี่ยนชื่อมาเป็น Little Wood Challenge Cup สปอนเซอร์นี้คือบริษัทพนันรายย่อยและห้างสรรพสินค้า ต่อมาในซีซั่น หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ถ้วยลีกคัพฉบับดั้งเดิมก็ได้ถูกนำกลับมาใช้อีกครั้ง โดยในซีซั่นดังกล่าวได้ใช้ชื่อการแข่งขันว่าลัมเบโลคัพตามชื่อผู้สนับสนุน นั่นคือร้านค้าปลีกย่อยสำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ แต่สำหรับสปอนเซอร์ดังกล่าวก็อยู่สนับสนุนได้เพียงแค่สองซีซั่นเท่านั้นก่อนที่ในซีซั่น หนึ่งเก้าเก้าสอง ถึง หนึ่งเก้าเก้าสาม จะเป็นบริษัทโคคาโคล่า เครื่องดื่มน้ำอัดลมชื่อดังเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ ในชื่อโคคาโคล่าคัพ ซึ่งนอกจากนี้บริษัทโคคาโคล่าก็ได้เข้าไปตีตลาดลีกสกอตแลนด์ในถ้วยลีกคัพเมื่อช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ อีกด้วย ต่อมาในซีซั่น หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึง หนึ่งเก้าเก้าเก้า จะใช้ชื่อเป็นเวอร์ทิงตันคัพ บริษัทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และหลังจากหมดสัญญากับวอร์ทิงตัน ก็ยังคงเป็นบริษัทเกี่ยวกับแอลกอฮอล์เข้ามาเป็นสปอนเซอร์อยู่ นั่นคือบริษัทคาร์ลิง ที่ในตอนนั้นได้เข้ามาตีตลาดวงการฟุตบอลอังกฤษ หลังเป็นสปอนเซอร์หลักของพรีเมียร์ลีกอยู่ด้วย ในส่วนถ้วยลีกคัพได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นคาร์ลิงคัพเมื่อซีซั่น สองพันสาม ถึง สองพันสี่ นี่นับเป็นสปอนเซอร์ที่อยู่มาอย่างยาวนานมากกับถ้วยลีกคัพ โดยการแข่งขันครั้งสุดท้ายที่ใช้ชื่อคาร์ลิงคัพก็เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ต่อมาในซีซั่น สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม จะเป็นบริษัท Capital One บริษัทโฮลดิ้งธนาคารสัญชาติอเมริกัน ผู้เชี่ยวชาญด้านบัตรเครดิต สินเชื่อรถยนต์ บัญชีธนาคารและบัญชีออมทรัพย์ต่อมาในซีซั่น สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด เป็นปีแรกที่ถ้วยลีกคัพไม่ได้มีผู้สนับสนุนหลัก ทำให้การแข่งขันในปีนั้น ใช้ชื่อการแข่งขันว่า อี เอฟ แอล คัพ ก่อนที่ในปีต่อมาจะเป็นคาราบาว เครื่องดื่มชูกำลังสัญชาติไทย มาเป็นผู้สนับสนุน ตั้งแต่ซีซั่น สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด พร้อมใช้ชื่อการแข่งขันรายการใหม่ว่าคาราบาวคัพ และนี่ก็คือสปอนเซอร์ปัจจุบันของถ้วยลีกคัพ ในส่วนทีมที่คว้าแชมป์ลีกคัพมากที่สุดในเกาะอังกฤษก็ได้แก่ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่คว้าแชมป์เท่ากันที่ แปด สมัย ฝากอีกหนึ่งช่องทางการติดตามของเราได้ที่เพจ Facebook PLAYMAKER และถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง PLAYMAKER นะครับ